วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่พวกเรา ได้มา สร้างความดีหรือว่าสร้างบุญ ซึ่งบุญนี้ สำเร็จด้วยการ ให้ทานก็ได้ การบริจาคทาน การเสียสละ เรียกว่าทำบุญหรือบุญสำเร็จด้วยการให้ อาจจะเป็นให้ความรู้ ให้วัตถุทาน ให้สิ่งของ ก็ได้ ให้คำแนะนำ ในวิชาการต่างๆ เช่นเป็นหมอก็ให้ เป็นวิทยาทานในความรู้ ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ก็เป็นการให้ทานเหมือนกัน หรือพระให้ธรรมะก็เป็นการให้ ธรรมทาน ให้ทำเป็นทาน ก็เป็นการให้อย่างสูงสุด เพราะฉะนั้น การให้ทานนี้จึง มีด้วยกันหลายอย่าง หรือเรามีความโกรธ ความเกลียดกันก็ให้อภัยทาน ให้อภัยต่อกัน อันนี้ก็ ทำให้ใจนั้นปลอดโปร่ง และมีความสุขไม่คับแค้น ไม่อาฆาต ไม่พยาบาท หรือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล รักษาศีลห้า กายกรรมวจีกรรม รักษาศีลห้าประการ รักษาศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นบุญกุศลทั้งนั้น ในยิ่งของศีลธรรมนี่ เราไม่ต้องเสียสตังค์ก็ได้ ไม่ต้องไปซื้อวัตถุทานอะไรมา ทำบุญ เพียงแต่ว่าตั้งใจที่จะงดเว้น เช่นงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่จำเป็นจริงๆ นอกจากว่าเราจะต้องหาเลี้ยงชีวิต ของเรา ตรงนั้นเราพยายามที่จะไม่ทำ หรือสักอาทิตย์หนึ่ง สัปดาห์หนึ่งอาจจะเป็นวันพระที่เราจะไม่ทำ เมื่อเราทำได้ รักษาศีลได้ก็จะมีกำลัง ของความดีนี้มากขึ้น บุญยิ่งขึ้นไปกับบุญสำเร็จด้วยการภาวนา ภาวนาก็คือ การฝึกจิตให้สงบนี้ ในบางคนนักปฏิบัติอาจจะสวดอิติปิโส ร้อยแปด แต่บางคนนั่นก็สวดมนต์ทำวัดแล้วจิตก็สงบดี ก็อยากจะนั่งสมาธิต่อไปเลยจะถูกต้องไหม อันนี้ก็ถูกต้อง แต่ระหว่างวันให้มีสติไว้ก็คือสวดมนต์ เป็นที่ระลึกของใจของเราไว้ใจจะได้ไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นนั่นเอง ถ้าใจเราอยู่สงบดีแล้วจะพุทโธธัมโมสังโฆจิตก็นิ่งได้ โดยง่าย ก็ฝึก จิตของเราอย่างนั้น การฝึกอย่างนี้ เป็นการสร้างความดีทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นบุญในทางพุทธศาสนาก็แปลว่าความสุขใจความอิ่มใจ เราต้องสะสมบุญเอาไว้ บุญย่อมจะให้ผลทั้งโลกนี้แล้วก็โลกข้างหน้า เมื่อเรารู้จักเรื่องของบุญอย่างนี้ เราก็พยายามค้นขวายสะสมเอาไว้ให้มากๆยิ่งสะสมไว้มากก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง เมื่อทำบุญแล้วเราได้แผ่ส่วนบุญไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็นับว่าเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งของเราด้วย แล้วคนอื่นก็มีความดีแม้แต่เล็กน้อยเราก็สาธุอนุโมทนา ในความดีนั้น เราก็ได้เป็นบุญของใจอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องของบุญ การฟังธรรม การสวดมนต์ การให้ธรรมะ นี่ก็เป็นเรื่องของบุญทั้งนั้นนะ ข้อที่สำคัญนั้นเราก็ต้องมีความเห็นที่มันถูกต้อง ความเห็นถูกต้องนี่สำคัญมากทีเดียว เพราะความเห็นที่ถูกต้องนี้มันจะทำให้การปฏิบัติของเรา จะมีความถูกต้องไปด้วยเราจะมีความเชื่อ เรื่องของบุญของบาปการสร้างความดีเป็นบุญ เราก็พยายามละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส แต่ถ้าเราไม่เชื่อแล้ว ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกุศล ชาตินี้ชาติหน้าไม่เชื่อเรื่อง เอ่อพ่อแม่มีบุญคุณกับเรา อย่างนี้ มันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นที่ผิดไปได้ งั้นบุญเนี่ย เป็นปัจจัยให้เราเกิดความสุขก่อน เมื่อยิ่งภาวนาขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปแล้วก็จะได้มีกำลังที่จะต่อสู้กับ ความโลภความโกรธความหลงได้ ในบุญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการประพฤติตนอย่าง มีจิตใจที่อ่อนโยนหรืออ่อนน้อมถ่อมตัว มีความเคารพ ต่อผู้มีคุณธรรมที่สูงกว่า แม้จะอายุน้อยกว่าก็ตามแล้วก็เคารพได้ และคนที่มีอายุมากกว่าเราก็เคารพเขาใน ใน เรื่องที่ว่า เขานั้น สูงกว่าเราด้วยอายุ ข้อนี้มีเรื่องจะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งละพระคณาจารย์สองรูป มาเจอกัน ทั้งสองรูปนี้ เป็นอาจารย์ผู้ที่มีบุญบารมีมากมีลูกศิษย์ลูกหามาก ลูกศิษย์ก็คิดว่า เมื่อท่านทั้งสองมาเจอกันแล้ว ใครจะกราบใครก่อน เพราะต่างก็เชื่อว่าอาจารย์ของตัวเองนั้นเก่งที่สุด พระอาวุโส องค์หนึ่งอาวุโสกว่าองค์หนึ่งน้อยอาวุโสน้อยกว่า องค์อาวุโสน้อยกว่าท่านก็กราบก่อนนี่ ตามธรรมะ ตามพระวินัยเคารพกัน ตามสมมุติ ตามอาวุโสตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลูกศิษย์ลูกหาฝ่าย อาจารย์ผู้เป็นอาวุโสนั้นก็ดีอกดีใจว่า องค์ที่กราบนี่เป็นพระเถระผู้ใหญ่มีบารมีมากก็ยังกราบอาจารย์ของเรา ก็มีความ สุขใจอิ่มใจว่าเรานี่นับถืออาจารย์ของเราองค์นี้ถูกแล้วเป็นผู้ที่ มีบารมีมากนะ แต่พอต่อมา เมื่อพระอ่อนอาวุโสพระคณาจารย์อ่อนอาวุโสนั้นกราบแล้ว อาจารย์ผู้อาวุโสนั้นท่านก็ไม่มีทิฏฐิไม่มีมานะ ท่านก็กราบตอบ องค์ที่ พรรษาน้อยกว่าท่านแต่เป็นผู้มีคุณธรรมสูง ท่านก็รับกราบไหว้ อันนี้กราบกันด้วยธรรมะ เห็นไหม อันดับแรกกราบกันด้วยวินัย ครั้งที่สองท่านก็กราบตอบอีกกราบมาด้วยธรรมะ นี่ผู้ที่ท่าน ไม่มีอะไรในใจของท่านนะนะ ไม่ได้มีทิฏฐิไม่ได้มีมานะ อยู่แล้วในใจก็ไม่มีอะไรอะ ลูกศิษย์ลูกหาฝ่าย คณาจารย์ผู้อ่อนภาษากว่านี้ก็ชื่นใจ ว่า เราก็เคารพอาจารย์ตรงนี้ว่าท่านก็สูงสุดแล้วนี่ อย่างนี้เป็นต้น นี่ความสามารถของ อาจารย์ผู้ท่าน มีคุณธรรมมีความอ่อนน้อมต่อกันด้วย ธรรมะ ดังนั้นคนเราเกิดขึ้นมานี่ ให้ฝึกใจของเราให้เป็นคนที่อ่อนน้อม ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ อ่อนน้อมต่อผู้ที่มีพระคุณ อย่างนี้เป็นต้น ก็ เป็นการฝึกจิตก็เรียกว่าเป็นบุญเหมือนกันนะ สงเคราะห์ กับคนที่เขายากไร้ กว่า เราทำได้เราก็ทำด้วยความ ดีของเราด้วยความอ่อนน้อมวาจาที่อ่อนหวาน ไพเราะ อันนี้ก็มีความซึ้งใจต่อผู้ที่ได้รับ นั่นเอง เห็นได้ว่าการฝึกจิตของเราอย่างนี้เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์กันดี ในทางสังคมทีเดียวนะ บิดากับมารดากับบุตรอาจารย์กับลูกศิษย์ สามีกับภรรยามิตรกับมิตรนายจ้างกับลูกจ้าง สำนักนักบุตรกับประชาชนช่วยเหลือสงเคราะห์กัน ตามความควรด้วยความเคารพคารวะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้เป็นคุณธรรม ที่ดีงามมากเลย เคารพกันโดยวัยวุฒิ คุณวุฒิ จิตใจมีความอ่อนน้อมถ่อมตัว เราก็มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันว่าความเคารพกันนี่ อ่อนน้อมนี่ยังเป็นมงคล อันสูงสุดด้วย เมื่อพวกเราฝึกกันอย่างนี้อยู่เสมอน่ะจิตใจก็ สบาย สบายใจ เพราะฉะนั้น เราก็มาฝึกปฏิบัติความเห็นที่ถูกต้องดีงาม เชื่อในเรื่องของบุญบาป ในเรื่องของการสร้างความดี เชื่อเรื่องของนรกสวรรค์หรือว่านิพพาน เมื่อสวรรค์มี นรกมีนิพพานก็ต้องมี คราวนี้จะดูยังไงก็ดูที่ใจก่อน ดูที่ใจนี้ก่อน ถ้าใจมันร้อนก็ใจเป็นนรก ถ้าใจมันเยือกเย็นมีความสุขก็ใจเป็นสวรรค์ แม้นรกสวรรค์อยู่นี่ถ้าใจของเราปล่อยวางเห็นสรรพสิ่ง มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาใจปล่อยวางได้ใจก็เป็นนิพพาน ไม่ใช่นิพพานชั่วคราวก็ตามก็เป็นนิพพานแล้ว เกิดขึ้นมา ฉะนั้นขอให้เราได้ฝึกจิตเถอะการฝึกจิตการภาวนาการทำใจให้เจริญขึ้นนี้เป็นยอดของบุญ ยอดของกุศลซึ่ง มีความเห็นที่ตรงนั่นเองแหละ เป็นพื้นฐานหรือว่าเรียกว่าความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อความเห็นที่ถูกต้องเราก็พยายามที่ถูกต้อง พยายามภาวนาพยายามปฏิบัติพยายามฝึกจิต ของเรานี้ให้มันดีมันงามขึ้น ให้มันผ่องใสขึ้น การฝึกจิตของเรานี้มันจะยากลำบากก็ตามนะ ให้เราพยายามทำในเบื้องต้น มันจะยากลำบากสักหน่อย ต่อมาเราทำไปบ่อยๆเข้าที่ มันก็จะดีขึ้นน่ะ เหมือนตอนเด็กๆเราอะจะวิ่งได้ไหม เรายังพูดไม่ได้เราก็ต้องฝึกหัดปฏิบัติตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะ จนเติบโตขึ้นมาเราก็ ช่วยเหลือตัวเองได้ขยันหมั่นเรียนได้ ทำกิจการงานได้ การภาวนานี้ก็เหมือนกันนะ เราเริ่มต้นมันก็สงสัยไปหลายสิ่งหลายอย่างแหละ แต่เมื่อเราภาวนาแล้วเรามั่นใจแล้วเนี่ย เอาละ ทางนี้เป็นทางที่จะได้เห็นธรรม คือการที่มีสติดูจิต อารมณ์เข้ามาหาจิต จิตก็จะมีความยินดี ยินร้าย แสดงว่าจิต วิ่งออกไปนอกทางแล้ว พอยินดีก็ไม่แน่ ยินร้ายก็ไม่แน่ ให้จิตอยู่กลางๆตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือนิพพานแล้ว เราก็ฝึกจิตอย่างนี้บ่อยๆ พยายามไม่ให้จิตของเรามันไปทางซ้ายไปทางขวา อยู่ตรงกลางไว้ เป็นการภาวนาพุทโธ ธัมโมสังโฆ หรือพุทโธคำเดียวเนี่ย เพื่อให้จิตมันนิ่งๆนั่นแหละ มีกำลัง เมื่ออารมณ์เข้ามาเราก็จะมองเห็น จะพิจารณาเห็นว่าไม่มีตัวตน ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน ไม่มีเรา ไม่มีเขา เราก็จะเห็นชัดขึ้นมาได้ แต่ถ้าความสงบไม่มี จิตมันวิ่งไปกับอารมณ์แล้ว มันก็มองอะไรไม่เห็นน่ะ มีแต่ความสงสัยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องพยายามมีสติเข้าไว้ให้มากๆในระหว่างวันนะ สติเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ย นะ เราต้องฝึก อยู่อย่างนี้เสมอๆ เดินสมาธิเข้ามาพิจารณา สรรพสิ่งเป็นความว่าง จะเป็นรูปเป็นนาม เราก็เห็นเป็นความว่างขึ้นมาแล้ว เราก็จะเข้าใจชัดเรื่องรูปเรื่องนามได้แหละ ง่ายๆล่ะ รูป สิ่งที่รวมกันปรุงแต่งกันมาด้วยธาตุสี่ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมนี่เรียกว่ารูป ส่วนนามก็คือเป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ ทางกายทางใจ เวทนาเกิดที่กายที่ใจ หรือเฉยๆ อันนี้เรื่องของเวทนา ทั้งรูปทั้งนามนี่เห็นไหมว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่ไม่มีอะไรที่เหลืออยู่หรอก มันจะเป็นความรู้สึกที่ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สัญญาจำได้หมายรู้ ว่าสิ่งนี้เราชอบใจไม่ชอบใจ จำชื่อคนชื่อสัตว์ได้ ซึ่ง มันก็เป็นธรรมชาติของเรามีสมอง มันก็ไม่ตัวเรา จำได้แล้วก็เกิดความยินดียินร้ายขึ้นมาอีก เกิดความปรุงแต่งขึ้นมาอีก ก็เป็นสังขาร ปรุงในที่ทางดีบ้างชั่วบ้าง เฉยๆบ้าง เราก็ให้รู้เท่าทันในสังขารนี้เป็น กองกองหนึ่งก็ไม่ใช่ตัวตน หรือวิญญาณที่เราเห็นนี่แหละ ความรู้สึก ที่เราเห็นเราได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสเนี่ย มันเป็นเรื่องของวิญญาณ ไม่ใช่ตัวเรา ให้จิตเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เราเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นรูปเป็นนามละ จิตก็จะพ้นจากความทุกข์ขึ้นมาได้และนิพพาน ทั้งการภาวนาการทำจิตให้สงบ การรักษาจิตของเรา ไม่ให้ยินดียินร้ายตรงนี้เป็นทางที่จะได้เห็นธรรมะ ขอให้เรามีความเชื่อมั่น ในทางที่เราปฏิบัติ เชื่อมั่นในแนวทางที่เราภาวนา อย่างนี้ไม่ลดละละ พยายามทำความเพียรให้มุ่งมั่น มีจุดมุ่งหมายของชีวิตของเราในชีวิตนี้เนี่ย เราทุกอย่างข้างนอกก็พอสมควรแล้ว เราก็จะมาฝึกจิต ให้เราเห็นธรรมไม่ได้ เพราะว่าสภาวะธรรมนี่มันมีอยู่แล้ว เปิดเผยอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์จะมาตรัสรู้หรือไม่มาตรัสรู้ก็ตามธรรมชาติ นะมีอยู่อย่างนี้ แต่พระองค์มาทรงค้นพบแล้วเห็นธรรมชาติแล้วก็บรรลุ ซึ่งความเป็นสัมมาสัมพุทธะนั่นเอง พระองค์ก็มาสอนเราให้เราพิจารณา สิ่งที่มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนี่แหละ ว่าเป็นธรรมดาธรรมดาเราจะได้เห็นธรรม ไม่ใช่เรื่องอื่นเลย เรื่องที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ ลมหายใจเข้าร่างกายนี้เกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่นิดนึงหายใจออกก็ดับไปแล้ว ชีวิตคน ถ้าเราไม่หายใจเข้าไป ร่างกายนี้มันก็ทนไม่ได้ ไหมเป็นอยู่เพียงลมหายใจน้อยๆเท่านั้นเองนะ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเอาอะไรที่จะเป็นจีรังยั่งยืนล่ะ เมื่อร่างกายที่เราเห็นเป็นตัวเป็นตน เออหนักกันหลายๆกิโลเนี่ย เป็นอยู่ด้วยลมนิดเดียวเองนะ ไม่ใช่อะไรเลย มีลมหายใจเข้าไปตอนนี้อยู่ได้ ถ้าไม่มีลมเข้าไปตายเลย เห็นไหม มันนิดเดียว แล้วเราจะไปยึดอะไรที่มันวุ่นวายกันไปหมดทางนี้แหละ เกิดอุปทานขึ้นมา แล้วก็พิจารณาเออ มันไม่ใช่ จะเป็นตัวเราของเราจริงๆเลยเนาะ เขาอยู่ได้ด้วยธาตุลมหายใจนี่ หมดลม ลมไม่เข้า เขาก็แตกสลายไปธรรมชาติ เราไม่อยากจะตาย ไม่อยากให้เขาตาย เป็นไปไม่ได้ เขาไม่ได้ฟังใคร ใครจะร้องไห้ ใครจะดีใจเสียใจ ข้าพเจ้าไม่รู้ละ เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยละ เขาก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้ นี่ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ก็มีปัญญาเกิดขึ้นมา เราก็จะเห็นธรรม เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพุทธะ ให้ฝึกเถอะ ให้ตั้งใจในชีวิตนี้ นะ ทุกทุกท่านให้พยายาม ต่อไปนี้ก็ท่านไมเคิลก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษ